สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็มี เป็นหนุมานองค์ครูนะครับลอยองค์มาให้ดูให้ชมกันนะครับนี่สวยๆนะครับเป็นเนื้อ <coughs> มหาชนวน สร้าง 5,557 ต้นนะครับหนุมานลูกพระพายนะครับ ลือฤทธิ์ก่อกำเนิดเกิดขึ้นถึงการมงคลนะครับ <coughs> หนุมานองค์ครูจำแลงแปลงตนนะครับ ยัน 7 หางขดนะครับอาปากรับทรัพย์เขี้ยวยักษ์นี่สวยๆนะครับ ผมชอบเนื้อนี้มากนะเพราะว่าได้มวลสารเยอะนะครับได้มวลสาร หลายๆอย่างที่มาผสมด้วยกันนะครับ องค์ นะครับหนุมานจะคมๆนะ พระแท้จะมีเหมือนตะไบนะครับ เหมือนมีผสมของทองคำนะพี่ส่อง นี่ ส่องไปจะเห็นเป็นระยิบระยับนะครับ นี่มีส่วนผสมของทองคำแน่นอนนะครับ ข้างล่างอุดมวลสารนะครับน่าจะเป็นมวลสารเบญจภาคีนะครับพี่ๆนะสวยมากนะครับ ตอกเลขนะครับตอก ตัวย่อวัดมาด้วยนะครับสวยๆนะครับใครไม่มีก็เช่าหาได้เลยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ